เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันหาเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกล ยังได้มีเธอข้างกาย จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
โอ้โหต้องแบบเมลเล่
น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อย ไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ ก็คนมันเหงาเวลาไม่เจอ ยังคงมีภาพในวันเก่า ภาพของสองเรา วนกลับมาทุกที ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ ยังคอยแอบหวังให้ไปได้ดี ก็มันคิดถึงเธอทุกที มากขึ้นทุกปี สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
เย้โอ้โหพิเศษมากๆเลยขอบคุณมากเลยนะฮะ
นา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 
เป็นเมดเล่ที่ดีต่อใจชาวเฟล็กมากแล้วก็ BUS ทุกคนเลยทีเดียว